สวัสดีครับสวัสดีครับผมแม่พี่น้องที่ฮักจุบโอจุกคนครับ อ่าวันนี้ผมก็ได้เมนู น้ำพริกปลาต้มได้ปลาหลิมหรือว่าปลาจริต้มแล้วก็มาตำเป็นน้ำพริกนะครับ จวนผมแม่พี่น้องมากินด้วยผมเน้อครับผมแม่พี่น้อง ก็จะคุ้นเคยกันดีนะครับน้ำพริกปลาต้มนะครับก็เป็นเมนูแบบเมี่ยงๆแบบตังเหนือนะครับเอามากินกันเลยนะครับโอ้ผักกับ เผ็ดผักสดเลยนะครับ เอามาตึงสวนแล้วครับมีอย่างเก็บมาหมดเลยนะครับ เป็นน้ำพริกปลาต้มนะครับเอาพอหน้าตากันชัดๆนะครับ นี่ครับ กล้องอาจจะจืดๆไปหน่อยนะครับ แต่เหมาะแน่นอนครับเอาครับลุยๆครับกับผักสดหม้อๆครับนี่ครับน้ำพริกปลาต้มเจ๊ปลาเจลิเจ๊ปลาหลิมนะครับ ต้มๆแล้วมาตำครับหรือว่าบางคนว่าน้ำพริกอดโหลดนี่ครับพอหน้าตาครับ อ่ะ อืม ได้ถั่วฟักยาวครับไอ้ฟักหนอก มะเขือเจ้าพระยาครับ ผักหอมป้อมอ๋อ ผักอืม ตกครับตก หอมแบงครับ ผักกับหม้อครับ น้ำพริกปลาต้ม เจ๊ปลาจะเล่มาต้มแล้วก็เอาเจจีนครับมาตำน้ำพริกครับ นี่ครับ อืม ผมตำบ่อเพชรลำนะครับ เพราะอย่างครับผมจะโอเจครับนี่ ข้างนอก เป็นอาหารเมืองๆครับ ได้ปลาหลิมมา ปลาจดีมาครับ ต้มข้อเอากระจิ้นนะครับ ตำน้ำพริก ผมโอจี้เลยครับนี่ เสีย เขือเจ้าพระยา ข้างนอกงามๆครับ เตรียมไว้ก่อนเลย ครับผักสดเหมาะครับน้ำพริกปลาต้ม ครับหอมป้อมนุ่มครับเนาะ กี่ถึงหางนะครับ ใจปลาดุกก็ได้นะครับ ปลานิลก็ได้ครับ แต่เนี่ยปลาจะเละนุ่มนะครับ ปุ๊กว่าครับ ผักของป้อมบะแกครับลกมาถึงหาง โอจีเลยครับนี่ ผักหนอก ปึ้งๆก็แล้วนะครับ ผักหนอกก็น้ำพริกปลาต้มนะครับ เสือเจ้าพระยา ได้ความหวานของปลาครับ นะครับ ใจปลานิลก็ได้นะครับ เคาะออริจิน ปลานิลกับจินเหมาะ เออถั่วฝักยาวปลาแกนะครับ อืม ในนู้นอ่อนๆ ตะเมาะแต่ผมไปน้องเอ้ย ผมจะจีพริกหยวกใส่ตัวนะครับแล้วก็พริกแดงใส่ตัว ข้างนอกนุ่ม ตัดกันดีเข้ากันนี้ครับ นี่ครับพอครับ อืม หวานปลาครับ หม้อ โอ้ปมนุ่มครับ ดงยะผลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผักกับนี่ ถ้ากับสดจะล้ำครับเหมาะ ก็ได้บักกับสดก็ลวกได้ครับ ข้างนอกก็ลวกได้ครับ มะเขือลวกก็ได้ ตัวฟักยาวก็ไปลวกไปต้มก็ได้ครับ นี่ผมจำถ้วยไหนเลยนะครับนี่ นี่ครับโอจีครับซาใจ ความมะเขือ โอ้โหผักนอก ตัว เหมาะครับผมไม่ต้องเฮ้ยลองต่ำพอนะครับ นี่ครับ เหมาะครับ เพื่อนพี่น้องครับ น้ำพริกปลาต้ม แบบทางเหนือแบบเมียงๆครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับ คลิปนี้ตีปลาพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำพริกปลาต้มด้วยผมนะครับแล้วผมบ่เสี่ยงนะครับช่วยไงบ่ได้บ่เล่นนะครับ ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่คู่คุณนะครับที่คอยติดตามคลิปของผมเน้อครับ ว่าจะเป็นคลิปแอลคลิปกินคลิปทำอาหารนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็จะอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ พบกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ